แขกรับเชิญของ car-ractor คนมีสไตล์วันนี้จะเป็นใคร และเขามีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ
West Side, Bankhead. They where I'm from.
Where you from, nigga?
Everything y'all did,
What it is?
it been done. My true game, my shoe game, you can't touch that shit. Bitch that hollering about fuck me. Nah, fuck that bitch. Fuck that bitch.
Fuck that bitch.
Fuck that bitch. Bitch that hollering about fuck me. Nah, fuck that bitch. Fuck that bitch.
Fuck that bitch.
Fuck that bitch. Bitch that hollering about fuck me. Nah, fuck that bitch. Three. What you wanna do here? Bitch, I'ma float like root beer. Still working on getting the cool clear. You ain't got none of my shoe gear. Red on the bottom right there, red.
car-ractor คนมีสไตล์วันนี้ครับเฮียซ้งเล่งหงเนี่ยนัด
Everything
ไว้กับเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับ
y'all did, it been done.
เด็กหนุ่มคนนี้ครับ เขาบอกว่าเขามีฝันอยาก
My true game, my shoe game,
เป็นช่างตัดผมครับและในวัน
you can't touch this shit.
นี้ครับเขา ก็ได้ตามหาฝันของเขาจนร้านของเขานี่นะ
Bitch that hollering about fuck me.
ครับ
Nah, fuck that bitch.
ชื่อว่าร้าน Silvercut Barber Shop เนี่ย
Fuck that bitch.
ขายดิบขายดี
Fuck that bitch.
มากมายเลยครับวันนี้เราจะไปพูดถึง
Bitch that hollering about fuck me.
character และก็สไตล์ของเขากันครับ
Nah, fuck that bitch. Fuck that bitch.
ผมนัดกับเขาไว้ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสอง
Fuck that bitch.
ครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้งเล่งหงเองครับ
Bitch that hollering about fuck me. Nah, fuck that bitch.
เราไปพูดคุยกับเขาที่นั่น
Three.
ได้เลยครับ
F D B man. Fly like Air Train.
และตอนนี้ครับเฮียซ้งเล่งหงก็มาถึงที่
Me and these niggas got checkerboards on it.
ภัตตาคารเล่งหง
You ain't got that pound, man.
สุขุมวิทหกสิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
With my F D B clique.
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะ
thirty-three D shit.
ครับ
You tell that bitch, man, fuck that hoe.
ผมว่า เราไปรู้จักกับประวัติ
I ain't studying that chick trick.
ของเขากันก่อนครับ
Sit for birthday.
สวัสดี ครับ
Bitch, where's your skirt at?
ผมชื่อณัฐวุฒิ หานรงค์
All I like is blowing that kush.
อ่าชื่อ เล่นชื่อแบงค์ ครับ
I don't even like perk pack.
ฉายาบิ๊กแบงค์อ่าเป็นเจ้าของร้านตัดผม
Y'all niggas so wet.
The Silver Cut Barber Shop ครับผม
Bitch, you so great. I pull up on the scene in the green Celine. Yeah, nigga, I'm too clean. West side was up first. Y'all nigga my supper. Fuck that bitch before I do that shit, I might need me a rubber. Belly on rotund. One whip, four gun. If you see the baby mama holler, fuck that bitch. That hoe ain't no one. West side, Bankhead. They where I'm from.
Where you from, nigga?
Everything y'all did,
What it is?
it been done. My true game, my shoe game, you can't touch that shit. Bitch that hollering about fuck me. Nah, fuck that bitch.
Fuck that bitch. Fuck that bitch. Fuck that bitch. Bitch that hollering about fuck me.
Character คนมีสไตล์กับเฮียซ้ง เล่งหงษ์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดยเบนธนันฮอตไลน์โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด ห้า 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 แปด ภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียซ้ง เล่งหงษ์และครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับที่รายการของเราเนี่ยนะครับ จะไปค้นหาแขกรับเชิญที่มีสไตล์แบบโดดเด่นเท่ๆมากๆในประเทศไทยครับ และในสัปดาห์นี้ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดกำลังตามหาฝัน หรือคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับกำลังจะหาอาชีพให้แก่ลูกๆของคุณ ตามหาฝันให้ลูกของคุณ เทปนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าอะไรครับแขกรับเชิญที่เราเชิญมาในวันนี้ อายุอานามก็ยังไม่ได้มากมายอะไรครับ แต่เขาสามารถตามหาฝันและก็ตามฝันของเขาได้ด้วยตัวของเขาเอง จากไอเดียมันสมองและฝีมือของเขาใช้เงินลงทุนไม่ได้มากมายอะไร แต่ทุกวันนี้เขาประกอบเป็นอาชีพขึ้นมาได้ครับ วันนี้ครับแขกรับเชิญผม ชื่อว่าคุณแบงค์ Silvercut Barber Shop ครับ วันนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยเริ่มต้นชีวิตของเขาตามหาฝัน แต่ในที่สุดไปจบกับงานที่เป็นร้าน barber ครับ ที่สำคัญมากกว่านั้น barber มีมากมาย แต่ของเขาเป็นร้านตัดผมแนววินเทจที่สุดชิคมากๆ ในประเทศไทยวันนี้ และตอนนี้เขานั่งอยู่ในสตูดิโอของเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
สวัสดีครับ
จริงหรือเปล่าที่ผมบอกท่านผู้ชมไปว่าแบงค์นี่ตามหาฝันของตัวเอง
จริงครับผม
อายุอานามประมาณเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ตอนนี้ก็ยี่สิบเก้าจะสามสิบแล้วครับ
โอ้โห หน้ายังละอ่อนอยู่เลยนะ
<laughs>
เอาละวันนี้ขออนุญาตพูดคุยเรื่องราวของฝันของแบงค์
ครับผม
แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องราวของ Silver Cut
ได้ ครับ
Barber Shop ว่ามัน
ได้ครับ
ที่มาที่ไปมาได้ยังไงจวบจนทุกวันนี้ทำไมโด่งดังขนาดนี้
ครับผม <laughs> ครับผม
นะครับ ก่อนอื่นก็คงต้องถามก่อนว่าเราร่ำเรียนจบสาขาอะไรมาครับแบงค์
อ๋อผมเรียนจบมหาลัยอ่าศิลปกรรมครับผมสาขาออกแบบนิเทศศิลป์กราฟิกดีไซน์ครับผม
ที่มหาวิทยาลัยอะไรครับ
มหาลัยรังสิตครับผม
มหาวิทยาลัยรังสิต
ครับผม
ก็เรียนทางด้านออกแบบ
ใช่ครับออกแบบ
แล้วพอจบมาเนี่ยได้ไปประกอบอาชีพตามที่ตัวเองเรียนมาไหมฮะ
ก็ได้ไปทำอยู่ประมาณปีสองปีอะครับแล้วก็ไปเป็น graphic design ของทางด่วนโทเวย์
อ่าฮะ
ครับผมก็อยู่อยู่จนน้ำท่วมกรุงเทพอะครับ <laughs> แล้วก็ต้องอาจจะทัดออกมาแล้วก็ ไปหาทางเดินไปขายไก่ทอดด้วย
ฮะ
ขายไก่ทอดครับผม
จากที่เรียนจบมาเป็นพนักงานประจำอยู่ดีๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทำไมเดี๋ยวถามก่อนย้อนกลับว่าทำไมลาออกอ่ะมันเกิดอะไรเราเรียนมาสายนี้ทำไมเราออกจากงานโดยที่ไม่เสียดายอะที่เราเรียนมา
ก็คือใจก็คือไม่ไม่ชอบแบบรูปแบบบริษัทอยู่แล้ว
ไม่ชอบกินเงินเดือนประจำ
ใช่ครับ
เช้าตื่นมาทำงานแปดโมงครึ่ง
<laughs> ใช่ครับ
เลิกห้าโมง
ใช่ครับ
พอทำไปสองปีไม่ชอบ
ใช่ครับ
แล้วทำไมไปหาอาชีพใหม่ด้วยกัน graphic design
ครับผม
กับการขายไก่ทอดนี่มันคนละเรื่องเลยนะแบงค์
ครับผม
ไปเจอไก่ทอดได้ยังไง
<laughs> ก็เคยดูรายการรายการหนึ่งแล้วผมเป็นคนใต้ภาคใต้ด้วย
อ่า
ครับผมก็มีเขามีแบบสอนสูตรไก่ทอดหาดใหญ่
เออโอ้ขายดีนะไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะ
อ่า ครับ <laughs> ก็เลยลองฝึกทำแล้วก็ไปลองขายอยู่ประมาณเกือบปีเหมือนกันฮะ
ขายไก่ทอดหาดใหญ่อยู่เกือบปี
ครับสักครึ่งปีไปเช่าบูธเล็กๆของเพื่อนพื้นที่ของเพื่อนหน้ามหาลัยรังสิต
ครับผม
ครับก็ขายก็ก็ดีประมาณนึงครับแต่มันก็ไม่ใช่สไตล์อะนะฮะ
<laughs>
มันมันร้อนครับ
จริงๆแล้วผมว่าเหมือนกับคุณเนี่ยโดยอายุเนี่ยนะอายุมันยี่สิบกว่าเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
ทุกคนน่ะผมเชื่อว่าหลายท่านท่านผู้ชมก็คงเหมือนกัน
ครับ
อายุยี่สิบกว่าทุกคนก็ยังคงมีฝันของตัวเอง
ครับผม
ยังจะต้องหาว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันใช่ตัวเราหรือเปล่า
ครับ
และอาชีพสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนคิดแบบนี้ป่ะฮะ
ครับ คิดครับ
ทำให้เราคิดไปเรื่อยๆคิดหาอย่างอื่นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากเลิกขายไก่ทอดคิดว่าจะไปทำอาชีพอะไร
ผมก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าจะทำนู่นทำนี่แต่ก็ต้องมีแบบเหตุต้องกลับไปทำอาร์ตอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ๋อกลับไปเป็นอาร์ตเหมือนเดิมอ่า
ครับผมไปอยู่สตูดิโอสตูหนึ่ง
ครับผม
เกี่ยวกับการถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำไปได้อีกสักพักก็เหมือนเดิมครับเข้า
ครับ
<laughs> เข้าอีหลอบเดิม
ไม่ใช่แบงค์
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ทางแบงค์
ครับ
<laughs> นั่นก็คือเหมือนฟ้าลิขิตหรือเปล่า
ครับผม
ว่าแบงค์เนี่ยน่าจะเป็นคนซึ่งรักอิสระ
ครับ
น่าจะชอบทำงานแบบแนวแบบอิสระแบบสไตล์สบายๆอ่ะ
อิสระ ครับผม
แล้วตัวเองเนี่ยพอไม่ใช่สิ่งที่เราทำออกมาครั้งที่สองอ่ะ
ครับ
งานประจำแล้วทำไมเราไปเลือกเอางานซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตที่คุณเรียนมาก็คือการเป็นช่างตัดผมมันเริ่มต้นกับชีวิตคุณได้ยังไง
ครับ ครับ ครับผมก็ไปเปิดดูใน YouTube นะครับดู
ครับ
หาสไตล์การตัดผมแล้วก็ไปเจอสไตล์ที่เขาตัดแบบแนววินเทจครับผม
ครับผม
ก็เลยสนใจมากเลยเพราะว่าในประเทศไทยมันก็ยังน้อยอะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เลยไปหา กาที่เรียนแล้วก็ไปเจอที่เรียนที่หนึ่ง
ครับผม
ครับผม แล้วก็ได้เข้าไปสมัครแล้วก็ไป เจอ พี่เขาอีกคนหนึ่งแล้วเป็น
ครับ
partner กันที่ในในร้านตอนเนี้ยครับที่ทำด้วยกัน
อ๋อมีอีกหนึ่งท่านที่เป็น partner กัน
ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมถามนิดนึงเถอะเวลาคุณจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการตัดผมเนี่ย แน่นอนนะมันต้องใช้เงินทุนนะทุกวันนี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย
ครับผม ครับผม
จะไปตัดผมเนี่ยไปเรียนพวกสถานเสริมสวยต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เงินหลายหมื่นนะกว่าจะจบเนี่ยแต่ที่คุณบอกมาว่าคุณจะไปเรียนแนวการตัดผมแบบวินเทจเนี่ย
เยอะครับเยอะ ครับ
มันก็ต้องใช้เงินทุนนะ
ครับผม
ค่าเรียนเนี่ยแพงไหมครับ
<laughs> ร้อยห้าบาทครับ
ฮะ
ร้อยห้าบาทครับ
ท่านผู้ชม ค่าเรียนตัดผมร้อยกับห้าบาท
<laughs> ครับร้อยห้าบาทจริงๆครับผม
กับการเริ่มต้นชีวิตของการเป็นช่างตัดผมของแบงค์
ครับผม ครับผม
Silver Cut
ครับร้อยห้าบาท ครับ
Barber Shop ร้อยห้าบาท
<laughs>
แล้วเวลาไปเรียนแล้วเห็นบอกว่าไปเรียนแล้วเนี่ยได้ไปค้นพบตัวเองที่นั่น
ครับผม
แล้วก็ได้ไปค้นพบเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งกลับกลายมาเป็น หุ้นส่วนกัน
ครับผมหุ้นส่วนแล้วก่อตั้งกันมาด้วยกันครับผม
ทุกวันนี้ เอาละเวลาไปเรียนวันแรกอยากรู้ว่าจากคนไม่เคยตัดผมเลยไปเรียนวันแรกเป็นไง
ครับ โอ้โหไปไม่เป็นเลยครับมือสั่น
<laughs> ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
<laughs> ครับก็ไปเสร็จก็เก้ๆกลางๆครับเราไม่เคยรู้จักหวีไม่เคย ปัตเตอร์เลียนกรรไกรเราไม่เคยจับเลยเราจับพู่กันเราจับจากการวาดรูป
ครับผม
มันเริ่มใหม่เลยครับเริ่มเริ่มใหม่ทุกอย่างเลยครับก็
เริ่มใหม่เลย
เริ่ม หวีหัดไปเรื่อยๆครับแล้วก็อาจารย์เขา
ครับ
train train ดีครับผม
อืม
ก็เลย
ใช้เวลาเรียนทั้งหมดกี่วันกับอาจารย์ท่านนี้
สอง เฉพาะการเรียนนะครับสองเดือนครับ
สองเดือนทุกวัน
สองเดือนทุกวันแล้วก็ พอเรียนจบคอร์สก็จะต้องต้องเข้าไปฝึกกับเขาต
อืม
ตลอดนะครับ
ต้องฝึกอยู่เรื่อยๆแล้วเวลาเขาเปิดคอร์สเวลาเรียนเนี่ยมีคนไปเรียนครั้งหนึ่งเยอะไหม
ฝึกเรื่อยๆครับการตัดผมต้องฝึกเรื่อยๆก็เยอะครับ
ประมาณสักกี่คนนะ
ประมาณสามสิบคนต่อคอร์ส
ต่อหนึ่งคอร์สสามสิบคน
ครับมันมีเช้าบ่าย
อ๋อมีเช้ากับบ่ายอาจจะแบ่งครึ่งครึ่ง
ครับผมเป็น ครับผม
แล้วคุณก็อยู่ที่นั่นฝึกวิทยายุทธอยู่
ครับผม
สองเดือนแต่นั่นหมายความว่า
ถ้าถ้าถ้ารวมจริงๆก็สี่เดือนนะ
สี่เดือน
ครับผมสี่เดือน
แต่สิ่งที่คุณไปเรียนเนี่ยไอการตัดผมธรรมดากับการตัดผมวินเทจเนี่ยช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าตัดผมธรรมดากับตัดผมวินเทจมันต่างกันยังไง
คือตัดผมวินเทจ ตัดผมธรรมดาก็คือขึ้นทรงธรรมดา
ครับ
ลองทรงต่ำลองทรงสูงลองทรงกลางแต่ถ้าวินเทจคือจะมีการเซ็ตผมจะมี
ครับ
รูปร่างขึ้นมาหน่อยจะมีโค้งมี อ่ารายละเอียดเยอะขึ้นกว่าครับ
มันจะย้อนยุคไปประมาณสักปีสมัยสมัยรุ่นเอาแบบนักร้องเนี่ยรุ่นไหนอะที่ท่านผู้ชมอาจจะ
ย้อนยุค ครับ ประมาณเอลวิสเจมส์ดีนอะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ้ ประมาณหนึ่งเก้าหกศูนย์
ครับซิกตี้ซิกตี้หน่อยก็ได้
เอ่อ sixty นั่นหมายความว่าผมเหล่านั้นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับวินเทจเลย ถูกไหมทรงจะต้องออกมาเป็นอย่างนี้จะต้องมีการใส่เยลอย่างนี้ใส่น้ำมันอย่างนี้
ใช่ครับ ครับผม ครับ
นี่คือวินเทจ
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันทุกวันนี้เขาก็นอกจากวินเทจแล้วเขาก็ยังมีการ เออเขาเรียกอะไรนะกันให้เป็นรูปต่างๆ
ครับแกะลาย
แกะลาย
ใช่ครับ
ก็นั่นก็เป็นแนววินเทจเหมือนกัน
ก็เหมือนกันครับ
โอ้ ก็เรียกได้ว่าเวลาสี่เดือน
ครับ
กับสถานที่ที่เราไปเรียนตรงนั้น
ครับ
ได้เพื่อนมาคนหนึ่ง
ครับผม
แล้วเพื่อนคนนั้นชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณเอครับ
คุณเอไปเรียนด้วยกัน
ครับผม ไปเรียนด้วยกัน
ตามหาฝันเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
เรียกว่าค้นคว้าหาตัวเองเหมือนกัน
ใช่ครับ
เดอะสตาร์เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วไปคิดกันยังไงครับกับเพื่อนคนนี้ว่าจะมาร่วมกันทำร้านตัดผมเนี่ยคุยกันยังไง
ก็ ก็บอกพอคุยกันพอเริ่มจะมีฝีมือขึ้นมาละ
ครับ
ก็ คุยกันว่าเราจะทำร้านกันยังไง
ครับผม
อยากเราจะเราจะแยกกันไหมหรือเราจะรวมทีมกันมาทำมา ทำร้านกัน
ครับผม
ก็เลยพอคิดกันมาแต่เราต้นทุนน้อยครับ
อุ้ยไม่ไม่น้อยนะร้อยห้าบาท คุณเออีกร้อยห้าบาทสองร้อยสิบบาทนะอาชีพนี้
ใช่ครับ
ถือว่าไม่น้อยนะ
ครับ
แล้วก็มารวมตัดรวมตัวกันตัดสินใจรวมตัวกัน
ครับก็รวมตัวกันสองคนเริ่มกันมาแล้วก็เริ่มคุยกันก่อนครับเริ่มวางโปรเจกต์กันว่าจะเอายังไงยังไงยังไง
ครับ ครับผม
ก็ ตัดสินก็ คือเราทุนน้อยด้วยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เราต้องหาแบบตลาดที่มัน ต่ำลงมานิดหนึ่งใช้ทุนน้อยนิดนึง
อ่าอ่า อืม
แล้วแต่ให้มีลูกค้า ที่มากขึ้น
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอใช่ครับ
ที่สำคัญผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วว่าการลงทุนทำธุรกิจของ Silvercut Barber Shop เนี่ย คุณแบงก์กับคุณเอเนี่ยเขาลงทุนกันไปคนละเท่าไหร่ช่วยบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งอยากจะรู้ร้านตัดผมอย่างน้อยก็ต้องมี
<laughs>
สี่ห้า แสนนะ
ใช่ครับเอาจริงๆนะฮะสองพันห้าบาทครับ <laughs> ครับผม
สองพันห้าร้อย บาท หมายถึงสองคนรวมกันหรือคนละ สองพันห้าร้อย
คนละสองพันห้าร้อย
คนละ สองพันห้าร้อยบาทท่านผู้ชมโอ้โหเป็นการลงทุนที่แบบว่ายิ่งใหญ่มาก
ครับผม <laughs> ครับ
มีอะไรบ้างกับเงิน ห้าพัน คุณลงทุน ห้าพัน บาทไปทำอะไรบ้าง
ก็ ไปจ่ายค่าที่ครับซื้อซื้อเต็นท์ซื้อล็อก
ที่ไหนไปเปิดที่ไหนโทษทีฮะ
ที่ตลาดนัดกกทครับหน้าอ่าราชมังคลากีฬาสถานครับ
อ๋อที่ที่ตอนกลางคืนก็มี
หน้าการ ใช่ครับเป็นตลาดนัดกลางคืน
ตลาดนัดซึ่งตอนบ่ายๆก็จะมีคนมารับจ้างกางร่ม
ใช่ครับใช่ครับ
กางร่มเสร็จตกกลางคืนก็เก็บร่ม
<laughs> ใช่
ทำไมเขาไม่กางค้างไปเลยผมก็ไม่เข้าใจต้องกางแล้วก็หูบกางแล้วหูบทุกวันมันเป็นกฎหมายไหม
ถูก ทุกวัน มันเป็นที่ราชการนะครับ
อ๋อแต่ว่าการกางแล้วก็หูบ
ครับ
ในนั้นมีเต็นท์ที่ขายของอยู่เยอะมากเลยนะ
เยอะครับเยอะ
คุณใช้เงิน ห้าพัน บาทกับการเช่าที่
ครับ ครับ
และก็อุปกรณ์
ครับ
ลงทุนไป ห้าพัน บาทนี่มีเหลือไหมวันแรกที่เปิดร้านเนี่ยหรือว่าหมดเลย
ห้าพันบาทครับ เหลือ <laughs> หมดครับแต่แต่ได้กลับครับวันแรกวันแรกก็ได้กลับคืนเลยครับ
หมดเลย อะไรนะ วันแรกก็ได้คืนแล้ว
ครับผมได้คืนครับ
อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมยิ่งสนใจกันใหญ่เลย
<laughs> วันแรกได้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 คืนแบบกำไรเยอะเลย
ถ้า วันแรกก็ได้คืนแล้ว
ครับผมแค่วันแรกก็ได้แล้วครับ
แหมท่านผู้ชมครับแค่ช่วงแรกกับ Silvercut Barber Shop นี่ก็สนุกสนานกับชีวิตของน้องแบงค์แล้วนะเดี๋ยวเรากลับมาครับช่วงหน้าเราจะมาถามเขาว่าพอเขาเปิดร้านแล้วเขาเจออุปสรรคอะไรบ้างและชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นไปตามฝันที่เขาอยากจะได้ไหมและร้านของเขาทุกวันนี้ใหญ่โตลูกค้ามากมายขนาดไหนครับ